พร้อมครับ
ออกอะ เรียบร้อยอะ คนแรกครับของกำลังตัวแหลมซ่านะจะโอ๊ตอะ เอ้ยไม่ยึดดิ เรียบร้อยฮะคนแรกฮะขยับมาเป็นจุดที่สองคนที่สองอะ เรียบร้อยฮะเตอร์ธีรพัฒน์ฮะ คนที่สอง เดี๋ยวดูคนที่สอง ของกำลังตัวแหลมซ่าส่งให้ของเจ้าเอฮะดอชอเอฮะ
เอาละครับแล้วสิ่งที่ผมรอคอยก็มาแล้วครับ แดดครับ โอ้ นี่ครับ
ดูดิน้ำแข็งอะจอดรถจะขึ้นกระบะอยู่แล้ว
อะไร
มาขอน้ำแข็งจอดรถจะขึ้นกระบะท่านี้แล้ว
มาเอาน้ำแข็งต้องจ่ายค่าสมัครด้วยไอ้สัตว์200
ข่าวไปเหลืองอีก
ใบหนึ่ง
นะพอเออตรงนี้จะไม่ได้กินอยู่แล้ว
แจกกันน้ำแข็งอย่างเดียวน้ำของฝ่ายจัดเด้อ มาดูคนที่3หรือเปล่าครับของช่างเคครับเบอร์หมาย10ครับเอกมลแก้วสุริยะล่ามก็จะออฟครับ ถึงเพื่อขึ้นนำครับชมฮะ
เซฟอะ สามสองนี่ก็เป็นต้นอ้อยเพื่อนรักอะ แล้วก็ต้นอเอ็กเพื่อนรักนะมี2ใบเหลืองแล้วก็ทีมมาของกอทีพงมี1ใบเหลืองนะในสนาม2คู่ที่แล้วคู่ที่เมื่อกี้
ครับมาชำระก่อนลงทำการแข่งขันแมตช์ที่2เลยครับ
ผมจดก่อนเดี๋ยวแม่งสอทอมาหาไม่มีหลักฐานค่าใบเหลืองจดก่อนหนึ่ง
เลขบัญชีอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เบอร์อะไรอ่ะ
กูไม่รู้โดนอะไร
0839512012
ไม่รู้เบอร์อะไรแต่มึงต้องจ่ายอ่ะ
โดน
ข้าวประกาศละเตรียมเด็กเสิร์ฟให้คนไม่ไปหาที่ร้านได้ไหมเอาแบบเอามาที่บ้านเลยได้ไหม
อ้าวเสา เสาอะ วันที่มาโดนเสาอะ เนี่ยตัวเหี้ย ตัวเบลเลย ฮะ ผมยังไม่ได้เขียน เรียบร้อยฮะ เป็นของกระตัวครับมาอย่างสั้นนะทีมเออะ